สวัสดีครับวันนี้พบกับเกะวันนี้จะพาไปเล่นเกม Five Nights กันนะครับ วันที่หนึ่ง โอ้สวัสดีครับอันนี้ ใครโทรมาวะเนี่ย
ทำนะพี่นะ
เออ ฮัลโหลโอ้เยสวัสดีครับ
โอ้ยสวัสดีครับ
เปอร์ซีวีนะครับ
คิปเปอร์ทีวี นั่นมันไอ้บอส
คีเปอร์
นั่นมันไอ้บอส ฮัลโหล ของที่นายสั่งให้ซื้อ จิ๋มกระป๋องอะได้แล้วนะเว้ย มึงมารีบมาเอานะเว้ยที่บ้านอยู่เนี่ยอย่าลืมนะ ตอนนี้มึงทำอะไรอยู่เนี่ยอ๋ออย่างนี้ก็ตามถ้าเกิดมึงเลิกงานแล้วมึงก็รีบๆมาแล้วกัน ทำงานแบบปลอดภัยนะเว้ยกูรู้นะตอนเนี้ยแบตมึงเหลือ95โดยที่มึงยังไม่ได้ทำเหี้ยเลย มึง แบตมันลดเร็วจังวะ โอ้โห94แล้วอ่ะ โหนี่มันเงาร้ายชัดๆยังไงก็ตาม93แล้ว เฮ้ยมึงก็พูดเหี้ยหน่อยเฮ้ย ไอพี่กาย
รู้ไหมเนี่ย
โอ้แต่ว่าเจ้าหมีพวกนั้นน่ะนะ มันก็ไม่ น่ากลัวอะไรหรอก นายลองคิดสิ
เซิร์ฟมันรีทีป้าเราก็หายทีดีพี
คิดดูสิ
เมื่อกี้มันบั๊ก
คิดดูสิมันก็แค่นายก็แค่คิดว่าไอหมีเฟตตี้พวกเนี้ยมันเป็นแค่ตุ๊กตาบาร์บี้ แบบ
หมาดีบ้าง
Little Mermaid อะ อะไรวะเนี่ยแบบ
บาร์บี้มันฆ่ากูแล้วเนี่ย
บาร์บี้ฆ่ากู
เฮ้ยครับ
มันก็แค่ นายลองคิดสิโอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอะไรวะโอ้ย เฮ้ยเฟดดี้ เฟดดี้เฟดเฟ่อย่าทำอย่างนี้กับกู
อินดี้อ่ะ
เฟดเฟ่อย่าทำอย่างนี้กับกู
จากว่าหมีอินดี้
มีอินดี้
หมี
โอเคนะครับ คำว่า power นี่คืออะไรก็คือพลังที่ มันคือกระแสไฟฟ้าที่เราจะใช้ได้ในแต่ละคืนครับจำกัดที่100แล้วมันจะลดลงมาเรื่อยๆตอนนี้แค่ตีหนึ่งแล้วลดลงไป
มันคือพลังจะ
16% แล้วเหลือ84เหลือ83แล้ว
มึงดูบาร์เวอร์แฮมเดี๋ยวแม่งจะหัวแดงแล้วแม่งใส่ทุกคนเลย
เดี๋ยวหัวแดงนะกูหัวแดงแล้วจะสู้กูก็หลับเอาไว้
อ๋ออย่าลืมนะครับอย่าลืมซื้อเกมแท้กันนะครับเกมนี้ต้องซื้อเกมแท้นะฮะไม่ซื้อเกมแท้มันอยู่ไม่ได้ครับ ซื้อได้นะครับจากร้านขายเกมต่างๆทั่วๆไปนะครับแต่
จากร้านขายเกมกายชาแนลครับ
ไกลใช่นะ โอ้ นะครับ อย่าลืมนะครับ ซื้อเกมนี้ต้องซื้อเกมแท้ เกมอะไรก็ไม่สุขเท่าเกมแท้หรอกครับ
เลิกทำแล้ว
โอเค
โอเคฮัลโหลโย
อะไรนะอะไรไอ้บอสมันพูดว่านะ
ฮัลโหลโยเคสวัสดีครับ
Hello
เฮ้ยมันตัวสีอะไรอะพี่
<laughs> Hello oh yeah สวัสดีครับ
ไอ้เหี้ยมันมีคนอยู่ก่อนแล้ว
ตีสองนะฮะ
ฮะไหน
ตีสองนะครับ
ไหนกาย
มึงอยู่ไหนอะ
ตีสองนะครับ
ไปเจอแล้วไงใครอ่ะ
อันนี้กู
ตีสองนะครับ
มีคนอยู่ฝั่งนู้นอะพี่
แล้วไหนอ่ะ
มีคนอยู่ฝั่งนู้น ที่มึงวะเนี่ย
ตีสองนะครับ
นู่นมีคนตรงเดินลงไปลงไป เดินลงไป
โอ้ย
กูจะถามก่อนมึงจะตายโดยดีหรือจะให้กูฆ่า
เมื่อกี้เพื่อนโทรมานะครับ เพื่อนบอกว่า
ตัวสีดำอะ
จิมกระป๋องเนี่ยที่นายฝากฉันซื้อก็อย่าลืมมาเอาที่ฉันแล้วกันนะ มาแต่ตอนนี้จิมคนที่จะมาเอาจิมกระป๋องกูเนี่ยก็คือเหี้ยหมานี่เองครับ
กูพูดป่วยแล้วแฟนจริงก็
จิมกระป๋อง
ก็เปล่า
แต่ของก็
แกะแล้วกินได้เลยอะ
ยิงสามนัดไม่ตายว่ะ
นายอยากได้จูกระป๋องก็บอกสิฉันจะไปซื้อให้ นายไม่ต้องมาแย่งฉันหรอก โอ้นายยังอยู่ที่เดิมนี่ เดี๋ยวมึงไม่ได้อยู่ที่เดิมนี่มึงอยู่ไหน เฮ้ย
แถวๆเตียงก้อน
เฮ้ย เฮ้ย อยู่ไหนวะเนี่ย
กายต้นไม้จะหมดแล้วทำไงเนี่ย
ไม่หมดหรอกพอสร้างบ้านปะ
ไม่พอสองชั้นไม่พอแต่ชั้นเดียวทำเสร็จ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
ใช้ได้ปะ
เฮ้ยกล้องพังว่ะไม่พังอ้าว
โอ้
โอ้โหนี่อยู่ใกล้ๆด้วย ฮัลโหลโอ้เย่สวัสดีครับ
กูระหว่างนี้กูจะเล่นโทรศัพท์รอ
เดี๋ยวก็ตายหรอก
นี่มันเงาใครวะเงาของหมีปะ
นายมึงเป็นคนอย่างนี้เหรอ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยหายไปแล้ว อยู่ไหนวะ โอ้โห มาห้องแคม3นะฮะ
จะมาหามึงเหรอแบม
ตีสามแล้วครับมันบอกมันอยากได้จิ๋มกระป๋อง
สีกระป๋อง ให้ตายอะโรบินกินแบบนี้
โรบินกินเป๊ปซี่
โรบินชิมแปนซี
อ๋อโรบินชิมแปนซีโรบินเป็นสัตว์นะ อ๋อกูเพิ่งรู้โรบินเป็นสัตว์ ไอสัตว์
มีปืนมั้ยกูจะสำรวจป่าไง
แบบ
เอา
รู้จักเปล่าลิงชิมแปนแป๊บซี่อ่ะลิงชิมแป๊บซี่
ลิงชิมเป๊ปซี่
ปืนกระสุนหมดทุกอย่างเลยอ่ะ
เฮ้ย
ทำไงดีอ่ะ
เฮ้ยแต่ไอหมีมันจะมาชิมกูแล้วเนี่ย
ขวานไหมกูจะฆ่ามึง
เสียงเหี้ยวะ มัน
แบงค์จ้า
หายไปไหนวะเหี้ย เสียงเหี้ยมึงอย่าทำให้กูตกใจดิ โอ้ย กูไม่ต้องตรวจมากนะไอ้เหี้ยกล้องเนี่ยกูตรวจแค่ประตูอย่างเดียวก็พอ
แบงค์อย่าทำอย่างนั้นดิมันโกงนะ
เกี่ยวอะ
เกี่ยวดิ
โกงด้วยเหรอวะ
แล้วถ้ากูเปิดมาแล้วมั่งแบ้ใส่หน้ากู
แล้วมึงเปิดประตูมาแล้วมันอาเบะอะเป็นอาเบะอะ
อาเบะพี่
มันก็จะเข้ามาตุยแบงค์ขึ้นคอมแบงค์
แบงก์ก็จะเป็นเกย์
แบงค์ก็จะไม่ได้เป็นเพื่อนเรา
แบงก์ก็จะเป็นเกย์
แบงค์ก็จะกลายเป็น
โอ้ย ตีห้าตีห้าแล้วก็ 6 โมงอ่ะ
ไม่ได้กลายเป็นผีกระป๋องรถเกลือ
อ๋อฮะอยู่นี่อยู่นี่ จะ ตีห้าแล้วครับมึงไม่ต้องทำเงี้ยหรอกมึงแค่แกล้งเดินนาฬิกาให้กูถึงเลข6ก็พอแล้ว
เออ
กูว่าดีใจแล้ว
เออ เออเล่น เล่นอุ้ยเอ็ดแม่งเอาอุ้ยท่าอะไรวะ
แม่เจ้า
ไอหาเล่นโทรศัพท์รอเลยเหรอ
กูเล่นมวยอยู่
ไอ้เหี้ย
มวยโคก
อ๋อหลบ
เอ้ยมึงไปเอาอาหารไม่ใช่กูดีไปหาอาหารมาดิ
พี่ต้องหลบจากกับบอยแบนด์บัวขาวออกมามุก
เออ
มึงเจอ
ไป
อ่ะ
หมดไม่กระตันมึงเหรอ
เอาอาหารมา ไปเอาอาหาร
แล้วก็ตันไคซิต
มึงจะไปเอาไหมไม่งั้นกูฆ่ามึง
แป๊บนึง เดี๋ยวมึงกูไม่มีลูกกระสุนอะไม่มีปืน
เออ
ก็ไปเปล่าๆเลยกลัวอะไรกลัวตายเหรอกลัว
กลัวกลัวเยี่ยหมีมันมาหลอกกูเนี่ย
อ๋อ
กลัวหมีเหรอ
โอ้ยเหี้ยมันมาแล้วอ่ะ กลับมาแล้วครับ กลับมาเลย โอ้ยเหี้ยมันไปแล้ว
ให้เขาดูโดเรมอนอ่ะ
โดเรมอน โอ้ยเหี้ยโอ้โห
ให้ดูโดเรมอน ตายไปหาของ
มึงโดนกูแน่หมัดมันกระตันกู
บอกให้ไปหาของ
หมัดมาเป็นตัน
เฮ้ยพี่
ไปหาของมึงกูฟัง
เอออยู่ไป ไป
เฉาะหัวมึงได้ปะ
จบตอนนี้ก่อนจบตอนนี้ก่อน
โอ้ยตีห้าแล้ว
เจ็บหรอกูจะตายแล้ว
มึง เลื่อนเวลาให้กูถึง6 โมงก็พอ อ่าแค่นั้นแหละกูขอแค่นี้
จบก่อนกูต่อยมวยกูจะให้มึงฟังเสียงมวย
เย้ เย้ เอาต่อคืนที่สอง ต่อคืนที่สองต่ออะไรนะมึงนะ เออไอ้แบงค์เออว่ะกูลืมที่เมื่อวานกูเอ้ยมันยังโทรศัพท์มันยังไม่ได้รับนี่ว่ะเหี้ยกูจะรีบไปไหนเนี่ย
ถามแบงค์เหรอ
เฮ้ย
แบงค์ไม่อยู่ครับแบงค์ไม่อยู่
เฮ้ยชิบหายเหอะ มึงหายเป็ดก่อน
แบงค์บอกว่าแบงค์ไม่อยู่ครับ
ฮัลโหล เมื่อวานน่ะที่นายมาเอาจิ๋มกระป๋องอะนะ ฉันลืมให้อะไรนายอย่างหนึ่งอะ คู่มือการใช้อะฉันกลัวนายจะใช้ไม่เป็น อ๋อ อ๋อ อ๋องั้นเหรอ นายควรระวังไว้นะตอนนี้แม่งหายไป2ตัวแล้ว
ไปเลี้ยวไปหาอาหารมา
อ่าฮะไปแล้ว
และนี่มันคืออะไรวะมึงจะโผล่ไหมกูตกใจเพื่อ คืนที่สอง ไม่ใช่คือไม่ได้